สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ปอกจาวตาลกันนะครับ นี่ครับ มาดูกันเลยครับ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แข็งมาก สะเทือนยันหลังคาบ้านเลยครับ คนข้างบ้านถึงก็มาดูนะครับ บอกลูก ลูกจาวตาลนะครับ
ระวังมีด
นะครับ ออกค่อนข้างยาก แต่ความอร่อยระดับล้าน โอ้โหครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคน วิธีการขั้นตอนต่อไปเราก็จะ แงะออกนี้ครับค่อยๆเลาะ มันจะชิ้นสวยงามมากเลยครับ รสชาติก็สุดยอดนะครับ
ดูครับ
อืมโหวันนี้ใหญ่มากเลยครับทุกคน
นิ่มๆเลย
นิ่มๆเลย อร่อยไหมคะ
อร่อย
นี่ไงผู้ชิม
อร่อย
นี่ครับทุกคน อร่อย ออกมาแล้วจะเป็น รสชาติเป็นไง นี่ครับทุกคน นี่นะครับ ไปกินแล้วครับ ขอสองร้อยคน นี่ครับ กรอบมากครับ หวาน
แม่ไทยดูนะ
รสชาติ
วิธีการผ่าจาวตาลนะคะ
หวานยิ่งกว่าจาว
ของเรามันจะมีด้วยกันสองวิธีนะคะ
มะพร้าวเลยครับ
อันนี้จะเป็นวิธีบ้านๆของเรานะคะ
รสชาติใช้ได้เลย
ผ่ากินรวดเร็วนะคะ คือการผ่า ครึ่งลูกนะคะ โพะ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 โยะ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 ลงไปนะคะ แล้วก็จะได้จาวตาลมา อันนี้เป็นผ่าแบบครึ่งซีก นะคะ แล้วก็งัดงัดงัดเอาปลายช้อนนะคะ งัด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  แคะแคะมันออกมาแบบนี้นะคะ มันจะ ไม่สวยนะคะ แต่ว่ารวดเร็วในการผ่าสำหรับมือเริ่มต้นมือใหม่อย่างเรานะคะ นะคะ ถ้าเป็นวิธีที่สอง อันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ ที่ร้าน ร้านค้านะคะ ว่าชอบทำนะคะ ก็คือการผ่าเอา อ่า เขาเรียกว่า สี เอา เอาสีน้ำตาลนะคะ เอาเหมือนเอาเปลือกมันออกนะคะ เอาเปลือกมันออก เชาะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไอ้เปลือกแข็งๆสีน้ำตาลนะคะ ที่มันหุ้มอยู่ มันออกนะคะ เชาะไปฟันฟันโปะโบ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 ะไปนะคะ จนกว่าจะได้ไอ้สีขาวๆน้ำตาลน้ำตาลอยู่ด้านในนะคะ อันนั้นมันก็จะแข็งนะคะ ไม่ใช่ไม่แข็งนะคะ แข็งเหมือนกัน แต่แข็งน้อยกว่าเปลือกด้านนอกนะคะ เปลือกที่หุ้มนอกนี่แข็งมากนะคะ บ้านเราไม่ได้มีมีดอิโต้นะคะ ใช้มีดทำครัวนะคะ มาฟันเอา มาสาธิตวิธีการผ่าจาวตาลให้ดูนะคะ มีอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีนี้นะคะ ที่มันจะได้ อ่า จาวตาลออกมาได้สวยงามนะคะ แต่สำหรับมือใหม่นะคะ เราก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ สำหรับร้านที่เขาเอาไปทำจาวตาลเชื่อมนะคะ เขาก็จะทำเร็วกว่าเรานะคะ ก็มีวิธีงัดวิธีแงะนะคะ แล้วก็มีดของเขาก็จะคมแล้วก็ใหญ่กว่าของเรานะคะ ของเรามีดทำแกงนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ค่อยๆเลาะเปลือกมันออกนะคะ เปลือกสีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือเปลือกหุ้มนะคะ มันจะต่างจากวิธีที่บ้านๆที่เราผ่ากินปกตินะคะ อันนั้นมันจะรวดเร็ว อันนี้จะช้านิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ออกมาแล้ว อ่า อันสีขาวๆนะคะ อันนั้นก็กินไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ สีขาวๆใสๆ อันนั้นก็กินไม่ได้ค่ะ มันแข็งมากนะคะ แข็งเหมือนหินเลยค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะเริ่มเลาะนะคะ เลาะเอาจาวตาลออกมาอ่า การใช้มีดนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ดูอยู่นะคะ ค่อยๆเลาะนะคะ เดี๋ยวมันจะโดนด้านใน อ่า เริ่มออกมาทีละนิดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าแกะแบบนี้ค่ะ มันจะได้จาวตาลที่สวยมาก เห็นไหมคะ นั่น อันนี้คือจาวตาลแบบเต็ม สวยมากนะคะ <laughs> อันนั้นคือสาธิตว่ากินไม่ได้นะคะ นะคะ อันนี้คือวิธีบ้านๆที่เราทำ อันนี้ก็คือวิธีบ้านๆนะคะ ที่เราทำกันปกตินะคะ ก็จะฟันได้เร็วหน่อยนะคะ สำหรับเราที่ทำกินเองนะคะ ไม่ได้เอาไปขายให้ใครนะคะ แบบนี้ก็จะเร็วนะคะ แต่ว่ามันจะออกมาแบบรูปลักษณ์ไม่ได้สวยนะคะ ถ้าอยากเอาสวยต้องเอาวิธีที่แบบร้านค้าก็พาทำนะคะ แต่มันก็จะช้าสำหรับเรานะคะ โบ๊ะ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  ใช้สากร่วมด้วยนะคะ เพราะว่ามีดของเรามันไม่ได้คมมากนะคะ แล้วก็เป็นมีดทำครัวนะคะ นะคะ สากด้วย นี่คือต้องใช้แรงมากเลยนะคะ เพราะว่าตาล การจะเอาจาวตาลออกมานี่คือมันแข็งมากนะคะ นะคะ อืม เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ อร่อยนะคะ รสชาติของมันก็คือหวานหวาน